เอาแล้วบรรยากาศ หิมะตกจ้าเมื่อคืน ตกเยอะด้วย
ทุกคน winter มาแล้วหน้าหนาวมาแล้วหิมะมาแล้ว อันนี้เป็นรองเท้าคู่ใจ <laughs> ใส่ออกไปข้างนอกเวลามีหิมะ คือใช้ดีมากทุกคนแล้วก็ ซื้อมานานประมาณห้าปีได้แล้ว คือคุ้มมากอะในราคาแปดร้อยโครน ทุกคนวันนี้เราออกไปข้างนอกใช่ไหม แล้วดู ดูทุกคน มันยิ้มอะดูมันขาดอะขาดแบบนี้เลย แล้วก็แบบนี้เลย คือติดกาวไม่ได้ แล้วก็เย็บก็ไม่ได้แล้วอะเพราะว่ามันขาดพื้นออกมาเลยอะทุกคน เหลือแค่ตรงนี้ตรงเดียวเนี่ย เหลือแค่ตรงนี้เลยนี่ คือสอดอย่างนี้เลย <laughs> สอดมือทะลุอะทุกคน ทุกคน แต่ว่า คือมันต้องทิ้งอะติดกาวก็คงติดแป๊บเดียวก็คงจะไปแล้ว เย็บก็คงไม่ได้จ้ะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะไปหารองเท้าที่เราซื้อเก็บไว้เนาะรองเท้า winter ว่ามีคู่ไหนที่ใส่ก่อนได้บ้างเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อจ้ะ คือมันต้องซื้อแหละ เพราะว่าเราชอบรองเท้าแบบไม่มีส้นสูงอย่างเงี้ยไงทุกคน มันเดินง่ายแล้วมันเดินไม่เมื่อยไงทุกคน แต่ที่เรามีอยู่อ่ะ คือมันมีส้นสูงแบบประมาณเนี้ยเราเวลาเดินไปแป๊บเดียวมันเหนื่อยอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็จะต้องเอาออกมาดูละทุกคน ดูทุกคนมันจะไปจากเราแล้วว่า อืม นี่หนึ่งคู่ตัวที่มีทุกคน แต่ว่าด้วยเราไม่ชอบเดินแบบสูงมาก แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคู่ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ก็ winter เหมือนกัน แต่ว่า <laughs> มันเป็นส้นสูงยาวอะ แล้วแต่ว่ามันอุ่นมากทุกคน มันเป็นส้นสูงอะ เราก็ไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่ เดินแป๊บเดียวก็เมื่อยแล้ว ก็เลยไม่มีรองเท้า winter ใส่แล้วทุกคน อันนี้นานๆจะใส่ทีเพราะว่าด้วยความมีส้นนั่นแหละก็เลยแบบ เอ่อ ไม่ค่อยชอบใส่ แต่ว่าอู้อยากจะบอกว่ามันอุ่นมากทุกคนดู นี่จ้ะ อุ่นมากในข้างในนี่ เป็นขน ขนสัตว์เนาะ นั่นแหละทุกคนเราไม่มีรองเท้าใส่อ่ะ เออ เรามีอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวมันต้องหาน่ะ แต่ว่าไม่ได้หาหรอกแต่มันก็ส้น มันก็ส้นประมาณนี้อะทุกคน แต่ว่ายาวขึ้นมาหน่อย ก็ก็คงไม่ได้ใส่อ่ะ ไม่ไม่ค่อยชอบอ่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกเนี้ย เนี้ย แล้วก็เนี้ย อันนี้ใส่ดีมาก ใส่จนเปื่อยอะ <laughs> ใส่จนแบบ มันไม่เปื่อยอะทุกคนแบบใส่ซ้ำอะบ่อยๆอะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ อย่างว่าแล้วก็มีอีกแต่ว่าอ่ะให้ดูให้ดูแค่นี้คือมาหารองเท้าที่ ตัวเองจะใส่ winter ไงทุกคน ตัวนั้นนะปากอ้าไปแล้วอะ โอ้หาเรื่องเสียเงินอีกแล้วจ้ะ อันนี้ก็ใส่ได้แต่จริงๆมันใส่ได้จ้ะทุกคนแต่ว่านานๆเราใส่ทีเพราะว่า อืม ไม่ชอบความสูงเท่าไหร่ช่วงนี้อ่ะอืม
ค่ำแล้วก็ หาอาหารเนี่ยทุกคนจ๋าค่ำแล้วก็หาอาหารวันนี้จะทำ อ่าซุปมะเขือป่นปลานิลจ้ะทุกคนจ๋าซุปมะเขือป่นปลานิลเนาะก็คือแบบ อ่าป่นปลาป่นปลานิลใส่มะเขือ ซุปมะเขือใส่ปลานิลนั่นแหละทุกคนตอนนี้ข่อยสิเอาไปต้มจ้ะอันนี้ก็เป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะต้มน้ำแล้วข่อยสิเอา มีทั้งพริกสด เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวจะเทเลย เอาปลาลงไปก่อนทุกคน อ่ะปลาลงไปก่อนแล้วก็มะเขือมะเขือนี่ก็เกือบสิบลูกได้มั้ง แล้วก็พริกกระเทียมหัวหอม ใส่ลงไปจ้ะพริกกระเทียมหัวหอมปลา อ่ะ ทางนี้ก็คั่วพริกคั่วกระเทียมเหมือนกันจ้ะเพราะว่าจะเอาแบบสองแบบเลย นี่ กระเทียมหัวหอมพริกสด แล้วไอ้ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มจ้ะ เออนั่นแหละ นะ รอให้สุกจ้า ทุกคนอันนี้เป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มเนาะอ่ะไว้อีกนิดนึง มันครับ ต้มน้ำปลาร้าใส่ไปเลย ขอใส่เกลือนิดนึงทุกคน เกลือนิดนึง ต้มไปให้สุกให้เปื่อย ชิมน้ำซุปปลาแดกแล้วแซ่บพี่น้องจ้า <laughs> มะเขือนี่มาจากสเปนนะทุกคน มีแต่แก่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย เออ มีแต่มะเขือแบบนี้จ้ะ ยังไม่ได้จ้ะทุกคน ต้องรออีกนิดนึง ทุกคน ได้แล้ว ปลาก็แกะแล้วนี่ทุกคน มะเขือก็ได้แล้วสุกแล้ว พริกที่เราต้ม พริกขั่วอยู่ในนี้นะ ในครกนี้แหละทุกคน แซ่บก็แซ่บก็กินไปจ้ะ คือเราไม่มีผักแบบเป็นผักชีใบเลื่อย อะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่แบบ กลิ่นหอมๆเหมือนบ้านเราอะ มันมีแต่ผักชีต้นหอมอะทุกคน กินไป ล้างมือก่อน พริกเยอะอยู่นะ ว่าจะใส่พริกป่นเพิ่ม โอ้คือสิเผ็ด ผงชูรสจ้ะ ใส่ปลาลงไป ใส่หมดเลยนะปลาทุกคน ปลานิลหนึ่งตัว
ทุกคน ไม่รู้นะอยากใส่พริกป่นอีกนิดนึงอ่ะ มันก็เผ็ดแล้วแหละแต่ว่า อยากอยากเผ็ดอีกนิดนึง <laughs> แต่ครัวไอ้ ครกนี้มันไม่สะใจทุกคนมันต้องได้ครกหิน ครกหินแบบว่าโขลกพริกทีเดียว <laughs> แหลก ใส่มะเขือลงไปทุกคน กระเด็น ยังไม่ได้ปรุงอะไรนอกจากใส่ผงชูรสอะทุกคน รอแป๊บนึงเดี๋ยวขอโขลกอีกนิดนึงอะ ได้แล้วใส่ต้นหอมผักชีลงไปจ้า ประมาณนี้แล้ว เติมน้ำปลาแดก <laughs> เติมน้ำต้มปลา น้ำปลาร้าที่เราใส่ลงไปมันก็จะได้นัวๆพี่น้อง ใครชอบแบบไหน ชอบแบบข้นๆ ชอบแบบเหลวๆ ชอบแบบไหนเอ่ย ขออีกนิดแล้วกัน ขออีกนิด ไม่นิดอะ <laughs> สามทัพพี นี่มันต้องเป็นแบบนี้ นี่พี่น้อง เอาแค่นี้เลย ขอชิมก่อนเด้อว่าเป็นจะไดจ้ะบ่ทันได้ใส่หยังดู ขอน้ำปลาอีกนิดจ้ะ มันนิดแต่เยอะเติบอ่ะ อืมอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวขอไปเอาถ้วยมาใส่จ้า ตัก โอ้ยได้กินอีก สามสี่วันนั่นแหละจ้ะแบบนี้ก็กินคนเดียวเนาะทุกคน ทำเยอะๆไปเลยเพราะว่าขี้เกียจทำจ้ะ ส่วนช่วงนี้ต้องต้องทำบ่อยๆอาหารของเรา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคน <laughs> น่ากินบ่ เยอะแยะเลยทุกคนไว้คลุกข้าวกินน่ะทุกคน เดี๋ยวไปต่อเมนูของสองหนุ่มเลยจ้ะทุกคนจ้ะ